สามพันเก้า
ร้านกินแล้ว
สุดยอดเลย
เนี่ยเปิดเปิดนานไม่ได้มันจะหยุดเหรอ
ไม่หยุดอ่ะพร้อมนั่นแล้วลูกค้าเยอะแล้วเดี๋ยวผม
อ๋อโอเค โอเค
มานั่งมานั่งโอ้มานั่งตรงเนี้ยน้องเฟิร์นมานั่ง
ขึ้นไม่ได้
อ่า ตัวแทนใครเป็นตัวแทน อ่าใครเป็นอ่าพ่อเป็นตัวแทนแล้วกัน
ขอให้น้องชายของพี่มีความสุขที่สุด
กดไลค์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 ไม่ใช่โป้งนะกดไลค์
ไว้นั่นแหละไว้พรุ่งนี้ก่อนค่อยจัดการ
เดี๋ยวแป๊บนึง มันไปปรับวิดีโออยู่